20 เมตรครับ ไปดูครับผม ไซส์ก็อยู่ประมาณฝ่ามือครับนะครับ ในระยะ 20 เมตร กับงานไม้สักครับ 2650 ครับผม สักครู่นะครับ ไซส์ก็ประมาณสักฝ่ามือครับผม ที่ยิงมา แล้วก็ นี่ครับ ถือว่าเข้าเป้านะครับผม โอเคครับ ราคา 2,650 บาทนะครับ ราคาโอนเก็บเงินปลายทางก็บวก 150 ครับ สำหรับตัวนี้ก็ใช้งานนะครับ ประมาณ 10 ถึง 20 15 ถึง 20 เมตรครับ สบายๆนะครับ ใส่ยางได้ 3 คู่นะครับ 3 คู่นี่ 3 คู่ยางใหญ่นะครับผม ไม่ใช่ยางเล็กนะ เพราะว่า รางนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แข็งแรง ไว้ใจได้ครับ ไว้ใจได้ ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ กับราคา 2,650 ท้ายไม้สักนิ้วสอดจับขวานะครับ จับซ้ายก็สั่งได้ครับผม ถ้าสั่งจับซ้ายก็รอสินค้าอยู่ประมาณ 4 วันนะครับ 4 วันครับ ก็ประมาณนี้ ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ